สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้านนิดาวิกช็อปนะคะก็จะมานะคะรีวิวการใส่ฮาฟวิกครึ่งหัวกันอีกทีนึงนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็จะใส่รุ่น เอช ดับเบิลยู ยี่สิบสาม นะคะ เป็นผมบ๊อบอ่าเป็นผมตรงความยาว สามสิบแปดเซนติเมตรนะคะ ก็ยาวประมาณเลยไหล่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เราจะใส่ออกมาสวยแค่ไหนนะคะ ทรงนี้จะออกแนวแบบกลางๆความยาวไม่ไม่ยาวมากนะคะ แม่ค้าจะชอบมากๆเลยนะคะอ่ะทีนี้ก่อนอื่นเลยลูกค้าจะเห็นว่าผมนะคะ <laughs> ผมบางแล้วก็ผมเสียมากนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูกันเลยดีกว่าว่าหลักการใช้ฮาฟวิกครึ่งหัวเราควรจะเลือกสียังไงอะไรยังไงนะคะ การเลือกสีฮาฟวิกครึ่งหัวนะคะ ต้องเลือกสีให้ match กับสีผมจริงด้านหน้านะคะ สีผมลูกค้าสีดำสีน้ำตาลธรรมชาติก็เลือกสีดำสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ ต้องเลือกสีให้คล้ายคลึงกับผมด้านหน้าเนาะ เพราะว่ามันจะมองเห็นผมด้านหน้าที่เราแบ่งไว้เพื่อจะตกแต่งทรงเพิ่มเติมนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้นะคะ วันนี้แม่ค้าก็จะให้ดูเป็นทรง เอช ดับเบิลยู ยี่สิบสาม เป็นทรงนี้นะคะ เป็นอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เป็นบ๊อบ อันนี้แม่ค้าฉีดน้ำยามานะคะ เพราะว่าอันนี้ของแม่ค้าที่ใช้ประมาณเกือบจะสองเดือนแล้วนะคะ ก่อน ก่อนที่แม่ค้าจะใส่นะคะ ก็จะฉีดน้ำยา ฉีดสเปรย์นะคะ เป็นสเปรย์ตัวนี้นะคะ ช่วยให้หวีง่ายขึ้นนะคะ ช่วยให้หวีง่ายขึ้น แล้วก็หวีพวกแปรงซี่แหลมๆเนาะ นะคะ เรา เราเขาก็จะกลับมาสภาพเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวเขาแห้งเขาก็จะแบบเป็นปกตินะคะ อันนี้เพิ่งฉีดเนาะ มันก็อาจจะดูเปียกๆนิดนึงนะคะ ดูชุ่มๆนิดนึง ด้านในเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะมีกิ๊บตัวนี้ แล้วก็เป็นกิ๊บป๊อกแป๊กด้านข้างนะคะ ดันเข้าดันออกนะคะ เวลาเราจะติดดันออกนะคะ แล้วด้าน ด้านล่างก็เป็นตัวนี้นะคะ เสียบเข้าไปกับผมจริงที่เรามัดนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราแบ่งผมด้านหน้านะคะ อย่างที่บอกนะคะ ด้านหน้าผมลูกค้าจะแบ่งให้เหลือเยอะเหลือน้อยแล้วแต่เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าจะเหลือเยอะนิดหน่อยนะคะ เพราะผมแม่ค้าน้อยมาก ผมแบบ ผมแม่ค้าผมร่วง แล้วก็ไปทำสีผมมาก็เลยผมเสียมากก็เลย ตัดออกหมดเลยค่ะ <laughs> แล้วก็แบบผมน้อยมากจริงๆแบบมีไอเทมฮาฟวิกครึ่งหัว หรือว่าเป็นพวก hairpiece วิกผมอะไรอย่างเงี้ย มันช่วยเสริมบุคลิกภาพให้เราดูดีขึ้นจริงๆนะคะ บอก ย้ำได้เลยว่าแม่ค้าใช้ฮาฟวิกครึ่งหัวนะคะ ทุกวันนะคะ บางวันก็ใช้เป็นพวก hairpiece นะคะ จริงๆการใช้วิกผมเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เพราะว่าลูกค้าบางท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นวิกผมมันเป็นของปลอมไม่กล้าใช้อะไรเงี้ย คุณลูกค้าจ๋าต้องเปิดใจนะ ตัวนี้มันเป็นคล้ายๆกับเป็นประเภทแบบพวกเครื่องสำอางแบบเป็นอ c เซสซอรี่รองเท้าเสื้อผ้าเนาะ วิกผมมันก็ช่วยเสริมเป็นอ c เซสซอรี่เสริมให้เราดูสวยขึ้นนะคะ เราไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นของปลอมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปคิดเลยเนาะ มันช่วยให้เราสวยขึ้นแค่นั้นเอง ข้อดีของเขาไม่มีข้อเสียแน่นอนนะคะอ่ะ ก่อนอื่นเลยแล้วก็มัดจุกตรงนี้นะคะ ตรงกลาง จริงๆ ถ้าเกิดลูกค้าเหลือผมข้างหน้านิดหน่อย ลูกค้าเลื่อนมัดจุกตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าแม่ค้าเหลือผมข้างหน้าไว้เยอะ แม่ค้าก็จะมัดจุกตรงนี้นะคะ มัดประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะกิ๊บตรงกลางเขาเสียบลงไป ยึดความแน่นในระดับหนึ่งนะคะ ยึดความแน่นให้มันแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่แบบกังวลว่ามันแน่นไหมอะไรอย่างนี้เนาะ มันแน่นนะคะ ไม่หลุดแน่นอนนะคะ ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแบ่งผมด้านหน้าไว้เพื่อที่จะสำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้นะคะ ดูไปก่อนนะ อาจจะงงๆหน่อยว่าแบบการติดมันอะไรยังไงจริงๆมันติดไม่ยากเลยนะคะ ส่วนผมด้านหลังคุณลูกค้าที่มีผมอ่ามีลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าถ้าผมสั้นมัดไม่ได้ทำยังไง ถ้าผมสั้นมัดไม่ได้นะคะ ผมด้านหลังเราใช้กิ๊บดำเนี่ยค่ะ แปะเขาเนี่ยค่ะ หมายถึงว่าเก็บเสียบเข้าไปให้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 เขาไม่โผล่ออกด้านข้างนะคะ เห็นไหมเนี่ยค่ะเสียบไปตรงนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มันก็จะไม่โผล่ออกมาเนาะ ส่วนผมที่เราสามารถมัดได้ ถ้าผมลูกค้ายาวมัดได้เหมือนไหมคะ ก็มัดได้เลย มัดต่ำๆนะคะ ง่ายมากค่ะ มัดแบบนี้เนาะ แล้วก็ใช้กิ๊บนะคะ ใช้กิ๊บเก็บผมนะคะ ก็จะเก็บประมาณนี้นะคะ ง่ายมาก เป็นอันเรียบร้อย ลูกค้าจะเห็นว่ากิ๊บด้านหลังนะคะ เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ หลังหนังยางที่เรามัดนะคะมันจะมีกิ๊บด้านหลังไม่งงกันเนาะ เพราะว่าด้านหลังลูกค้าจะมองไม่เห็นเสียบเข้าไปเลย โอเค เป็นอันเตรียมพร้อมในการใส่ฮาล์ฟวิกนะคะ ขั้นตอนแรกแบ่งผมด้านหน้า แล้วก็มัดจุกตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็มัดผมด้านหลังพับขึ้นนะคะ จุกตรงนี้ลูกค้าจะเลื่อนมามัดตรงนี้ก็ได้ ถ้าแบบอยากให้เห็นผมด้านหน้านิดหน่อยนะคะ โอเค นี่นะคะ เราติดได้เลยจ้าวันนี้แม่ค้าใช้ทรงบ๊อบน่ารักนะคะ ความยาวสามสิบเห็นไหม เสียบเข้าไปตรงที่เรามัดเลยค่ะ ตรงนี้กิ๊บอ่าเป็นกิ๊บเนี่ยค่ะ เสียบกับผมจริงปุ๊บ เสียบเข้ากับผมจริงนะคะ ปุ๊บ อย่างนี้เนาะ นี่นะคะ เสียบปุ๊บ แล้วก็ดันกิ๊บลงนะคะ มันเป็นเก็บกิ๊บปอกแป๊กเนาะ เนี่ย ปุ๊บ เสียบดันลงเลย เป็นอันเรียบร้อยจ้า สวยในพริบตานะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง อันนี้เพิ่งฉีดน้ำยามันจะแบบชุ่มๆนิดหน่อย ยังไม่แห้งนะคะ แต่ว่าถ้ามันแห้งมันเป็นปกตินะ คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ แม่ค้าก็จะฉีดก่อนก่อนใส่เนี่ยแม่ค้าจะฉีดแล้วก็หวีแล้วก็ใส่ แต่จริงๆลูกค้าถึงบ้านก็ฉีดเขาแล้วก็หวีแล้วก็ปล่อยปล่อยไว้ได้เลย ให้เขาแห้งแล้วก็ตื่นขึ้นมาจะใส่ก็ใส่ได้เลยนะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลย โอเค ด้านหลังเขาก็จะยาวประมาณนี้นะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นของแม่ค้าใช้เองนะคะ มันอาจจะดูแบบ อันนี้ใช้ประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะคะ ชิ้นนี้ใช้ประมาณเกือบสองเดือนแล้ว ความยาวเลยเลยเลยอ่าเลยไหลนิดหน่อยนะคะ เลยไหลนิดหน่อย ทรงนี้ขายดีมากนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อาจจะไม่ไม่ชอบยาวมากเนาะเป็นผมบ๊อบเป็นผมตรงความยาวจริงๆมันไซส์กลางๆสามสิบแปดเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่ชิ้นเนี้ยแม่ค้าใช้ได้จะเกือบสองเดือนแล้วนะคะคุณลูกค้ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะ มีลูกค้าถามว่ามันใช้ได้นานไหมอันนี้สองเดือนคือแม่ค้าใช้เกือบทุกวัน อันนี้ทรงนี้จะใช้บ่อยสุดก็เกือบทุกวันเลยนะคะ เกือบทุกวันนะคะ ใช้บ่อยมากนะคะ จริงๆก็ถ้าลูกค้าแบบไม่ได้ใช้บ่อย มันก็จะใช้ได้หลายเดือนนะคะ สมมติว่าเราตีประมาณไปว่าสมมติว่าเราใช้ เราใช้ทุกวัน มันก็เต็มที่แบบ สองสาม เดือนก็เปลี่ยนได้นะคะ อ่ะโอเค ทีนี้เราก็มาตกแต่งทรงด้านหน้านะคะ ว่าลูกค้าจะทำทรงไหนอะไรยังไงก็ทำได้ตามใจชอบเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นบ๊อบสั้น ด้านหน้าแม่ค้านะคะ จริงๆลูกค้าอย่างที่บอกเลื่อนมาติดตรงนี้ก็ได้มันก็จะเห็นผมด้านหน้านิดหน่อยแต่ว่าอันนี้แม่ค้าจะถอยไปข้างหลังค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าผมด้านหน้าแม่ค้าน้อยก็ แบบมันอยู่ที่เราตกแต่งทรงด้วยแม่ค้าจะยกผมข้างหน้าขึ้นนะคะ ทรงประจำนะคะตอนนี้ ผมด้านหน้าแดงๆนี่คือผมงอกนะคะเพิ่งย้อมงอกมา <laughs> มีฮาวิครึ่งหัวนะคะ ช่วยชีวิตให้เราดูสวยขึ้นแน่นอนจ้าใส่ใส่คุณลูกค้าใส่ทำงานในชีวิตประจำวันได้เลย จริงๆอยากจะพูดให้คุณลูกค้าเข้าใจว่าคุณลูกค้าที่แบบบางบางท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นของปลอมจริงๆมันมันมันไม่ใช่ของแปลกปลอมเลยนะคะ คุณลูกค้าวิกผมคือเราควรจะเปิดใจได้แล้วเนาะมันเป็นอะไรที่แบบว่า จริงๆมันสำคัญกับผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผมบางผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้บุคลิกเราสวยขึ้นนะคะมันมีแต่ข้อดีเนาะ แบบไม่ต้องกังวลนะอย่างบางที มีลูกค้ามามาพูดให้ฟังว่า มีเพื่อนบอกว่าเราใช้วิกผมแล้วแบบ เพื่อนบอกว่าใช้ของปลอมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ควรจะ ไม่ควรจะมีความคิดแบบนี้เนาะ <laughs> จริงๆเพื่อนสวยก็ต้องแบบว่าเพื่อนสวยอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ ในส่วนตัวของแม่ค้าแม่ค้าจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเรา มันเป็นมันเป็นตัวเราแล้วเราลองแล้วมันทำให้เราสวยขึ้นจริงๆนะใครจะมองว่าอะไรยังไงก็เรื่องของเขาละกันเนาะแต่เราคิดว่าเราติดเราใส่พวกวิกหรือฮาร์ฟวิกหรือ hairpiece อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอ c เซสซอรี่เสริมความงามความสวยเนี่ย นะคะถ้าเราคิดว่าเราทำแล้วเราสวยเรารู้สึกแบบมั่นใจขึ้นลูกค้าแบบ โกเลยค่ะแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> จัดเลยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยอ่ะ วันนี้แม่ค้าก็จะใส่ทรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ รุ่นนี้ เอช ดับเบิลยู ยี่สิบสาม นะคะ มีสีสีพร้อมส่ง มีดำธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาติ น้ำตาลแดง น้ำตาลทอง แม่ค้าใส่สีโค้กนะคะ สีน้ำตาลแดงนะคะ ออกจะออกคนโทนน้ำตาลแดงนะคะ สีโค้กนะคะ ความยาว สามสิบแปด เซนติเมตร ก็จะประมาณแบบเลยไหลพอดีนะคะ แล้วก็ ราคาตอนนี้จัดโปรโมชั่น สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ สามร้อยแปดสิบ บาท จัดส่งแฟลตฟรี หนึ่งถึงสาม วันนะคะ สีสีพร้อมส่งนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ทักแชทเพจหรือ Facebook แม่ค้าได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ค้าจะส่งชาร์ตสีผมให้ดูว่าเราควรจะเลือกใช้สีอะไรนะคะ ในส่วนการติดก็ใส่ การใส่ก็ใส่เหมือนที่แม่ค้าทำให้ดูเลยนะคะ ง่ายมาก แล้วก็ข้อสำคัญคือใส่สบาย ไม่ไม่หนักไม่ล้างเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะอ๋อในส่วนของลูกค้าถามมาว่าการทำความสะอาดวิกนะคะทำยังไง จริงๆเรามีสเปรย์วิกนะคะ เราก็ฉีดทุกครั้งหลังก่อนหวีนะคะ แต่ว่าของแม่ค้าเนี่ยประมาณ สามสี่ ครั้งที่แม่ค้าใช้แม่ค้าก็จะไปทำความสะอาดสะอาดล้างฝุ่นล้างเหงื่อเขาด้วยครีมนวดผมนะคะ ครีมนวดหรือทรีทเมนต์นะคะ ไปผสมน้ำแล้วก็เอาตัววิกไปแช่ขยำเบาๆนะคะ ขยำเบาๆ แล้วก็ล้างน้ำสะอาดออกแล้วก็ผึ่งให้แห้งเองโดยธรรมชาติเนาะ นี่นะคะ เห็นไหม อันนี้เป็นตัว half วิกนะคะ อันนี้เป็น half สีผมแม่ค้าเพิ่งย้อมมานะคะ จริงๆต้อง สีมันอาจจะ แดงกว่าตัว half นิดหน่อย แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วก็ใช้ได้นะคะ เอาแบบใกล้เคียงก็ได้ ถ้าสีผมลูกค้าแบบ คือจริงๆมันมันอาจจะไม่หาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาใกล้เคียงก็ได้นะคะ มันก็ใส่ได้นะคะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ชื่อรุ่น เอช ดับเบิลยู ยี่สิบสาม นะคะ สามารถรีดได้นะคะ ทนความร้อนห้ามเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สวยขึ้นมาทันทีเลย อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านข้าง เห็นไหม มันก็จะแบบไม่ได้พองมองไม่เห็นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวออกไปทำงานก่อนนะคะ วันนี้ขอให้คุณลูกค้าทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมหาอะไรที่เสริมความสวยให้กับตัวเองนะคะ เราต้องรักตัวเองเนาะ อย่าถ้าคิดนึกถึงวิกผมนะคะ นึกถึงวิกผมให้นึกถึงร้านนิดาวิกช็อป ฝากร้านนิดาวิกช็อปที่ตลาดโต้รุ่งขอนแก่นด้วยนะคะ สามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ น่ารักมากเลย